One News ตรงไปตรงมา
เสื้อผ้าเครื่องประดับของเล่นเด็ก ผลิตภัณฑ์ราคาถูกจากโรงงานของตกแต่งบ้านกว่า 200 ร้าน จากย่านกรุงธนใต้ เขตราษฎร์บูรณะ บางขุนเทียน ภาษีเจริญ และบางบอน ถูกนำจัดจำหน่ายให้กับประชาชนในงานถนนคนเดินแอดราษฎร์บูรณะ บริเวณศูนย์เยาวชนพระราม 9 ฝั่งธนบุรี ถนนคนเดินแห่งนี้ยังมีการแสดงบนเวที ทั้งร้อง เต้น และเล่นดนตรี รวมถึงศิลปวัฒนธรรม การสาธิตวิถีชีวิตพื้นบ้าน สาธิตวิธีทอดสะบ้าและการกวนกะละแม การจำลองบรรยากาศพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของเขตราษฎร์บูรณะ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนมาเที่ยวชมและจับจ่ายสินค้าจำนวนมาก วาสนามงคลชัย หนึ่งในผู้มาเที่ยวงานถนนคนเดินยอมรับว่าที่นี่มีสินค้าหลากหลายราคาถูกให้เลือกซื้อ อยากให้จัดงานจำหน่ายสินค้าแบบนี้ เพราะช่วยให้ซื้อสินค้าในราคาสบายกระเป๋า
เพียบเลยค่ะของซุปเปอร์แวร์แล้วก็เสื้อผ้ากระเป๋าตังค์รองเท้าได้ครบหมดเลย แล้วก็ของกินกลับบ้านด้วย
ด้านกฤษดากลันทานนท์รองปลัดกรุงเทพมหานครย้ำว่าการจัดงานครั้งนี้เพื่อเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้จับจ่ายซื้อขายสินค้าในราคาย่อมเยาเพื่อสร้างรายได้แก่ประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ถนนคนเดินแอดราษฎร์บูรณะเกิดจากความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานครและคสช.ที่หวังกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศสร้างรายได้ให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยและยังเป็นการเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวให้กับประชาชนในเขตกรุงธนใต้ก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครเคยจัดงานถนนคนเดินที่บริเวณถนนสีลมซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆด้วย
One News ตรงไปตรงมา